สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคองสุขอำสมคิด ชื่อเล่นชื่อใบบุญ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนวัดปลุกศรัทธา สำนักงานเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงในบทเพลง เสียงนั้นเสียงหนึ่งครับ เชิญรับฟังรับฟังได้เลยครับ เสียงไกลไกล เสียงนั้นเสียงหนึ่งที่นำฉันมา เราจะกระซิบว่า ให้ฉันก้าวเดินไปตามหัวใจ เสียงกังวานหวานแววดังแผ่วละมุนละไม เป็นเสียงจากที่ใดหรือจากข้างในช่างไพเราะเกินจะเอ่ย เป็นเสียงที่พาให้ได้มาพบผ่านความสุขและความชื่นบานได้เจอรักแท้อันเป็นนิรันดร์เป็นเสียงที่พาผ่านคืนอันร้าวรานก้าวข้ามความทรมานปล่อยความทุกข์ให้มันลายไป ปลอบประโลมชี้ทางชีวิตทุกครา เสียงไกลไกล เสียงนั้นเสียงหนึ่งที่นำฉันมา เราจะกระซิบว่า ให้ฉันก้าวเดินไปตามหัวใจ เสียงกังวานหวานแววดังแผ่วละมุนละไม เป็นเสียงจากที่ใดหรือจากข้างในช่างไพเราะเกินจะเอ่ย เป็นเสียงที่พาให้ได้มาพบผ่าน ความสุขและความชื่นบานได้เจอรักแท้อันเป็นนิรันดร์ เป็นเสียงที่พาผ่านคืนอันร้าวรานก้าวข้ามความทรมาน ปล่อยความทุกข์ให้มาลายไป ปลอบประโลมชี้ทางชีวิตทุกครา เสียงไกลไกล เสียงนั้นเสียงหนึ่งที่นำฉันมา เป็นเสียงจากฟากฟ้าหรือจากใบหญ้าที่ยังไม่เคยเลือนหาย เสียง กังวานหวานแววดังแผ่วละมุนละไม เป็นเสียงจากแผ่นไม้หรือจากน้ำใสช่างไพเราะเกินจะเออ เป็นเสียงจากที่ใดหรือจากข้างในช่างไพเราะเกิน จะเอ่ย ขอบคุณครับ